สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะไปติดตามสถานการณ์การรบในเมืองอาฟดีอิฟกากันอีกเช่นเคย โดยมีข่าวว่ากองทัพยูเครนนั้นเริ่มที่จะใช้เครื่องบินรบภายในเมืองนี้ นอกจากนี้ยังมีข่าวที่น่าแปลกใจ โดยทางการของยูเครนนั้นได้ใช้เฮลิคอปเตอร์แบบ เอ็ม ไอ แปด จำนวน สาม ลำ และเครื่องบินขนส่งแบบ อิว เจ็ดสิบหก อีกหนึ่งลำ ที่ผลิตจากรัสเซียเอามาใช้งานในกองทัพของตน ซึ่งรายละเอียดในเนื้อหาข่าวจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปดูการสู้รบกันในพื้นที่ วันนี้ก็มีข่าวด่วนเข้ามานะครับ นั่นก็คือกองทัพยูเครนนั้นสามารถจมเรือยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ของกองทัพรัสเซียได้ในบริเวณพื้นที่ใกล้ๆกับแหลมไครเมียครับ ทั้งนี้ผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองของยูเครนได้เปิดเผยวิดีโอที่ระบุว่าเรือโดรนผิวน้ำของกองทัพเรือยูเครนได้เข้าโจมตีเรือยกพลขึ้นบกซีซ่าคูนิคอฟส่งผลให้เรือลำดังกล่าวจมลงใกล้กับพื้นที่ของแหลมไครเมีย โดยผลงานการโจมตีในครั้งนี้เป็นผลงานจากหน่วยยูนิตพิเศษที่ สิบสาม ครับนอกจากนี้ยังมีสื่อสังคมออนไลน์ในท้องถิ่นรายงานว่าได้ยินเสียงระเบิดอย่างรุนแรงในช่วงเช้าของวันพุธ ซึ่งบ่งชี้ว่าเรือยกพลขึ้นบกลำนี้ถูกโจมตีไม่ไกลจากทางตอนใต้ของเมืองยันต้าของแหลมไครเมีย ส่วนบล็อกเกอร์ทางการทหารของรัสเซียไม่ได้ปฏิเสธเหตุการณ์ดังกล่าวว่าเรือถูกโจมตีจริงหรือไม่ โดยเขาระบุแต่เพียงว่าลูกเรือสามารถรอดชีวิตมาได้ อย่างไรก็ตามทางด้านกองทัพรัสเซียไม่มีการยืนยันว่าเรือซีซ่าคูนิคอฟถูกจมลงในทะเลดำ พวกเขารายงานแต่เพียงว่าโดรนของยูเครนจำนวนหกลำถูกทำลายลงครับ ซึ่งนี่ก็เป็นรายงานข่าวจากสำนักข่าว บี บี ซี นะครับ อย่างไรก็ตามในมุมมองส่วนตัวของแอดมิน แอดมินก็มองว่าเรือยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ของกองทัพเรือรัสเซียลำนี้น่าจะถูกจมลงแล้วล่ะครับ หากเราได้ดูวิดีโอที่ปล่อยมาจากทางฝั่งของยูเครน จะเห็นได้ว่าเรือลำดังกล่าวถูกโดรนของทางยูเครนพุ่งเข้าชนอย่างจัง แล้วโอกาสที่พวกมันจะรอดก็ถือว่าน้อยมากๆเลยครับ โดยก่อนหน้านี้ประมาณ สอง สัปดาห์ เรือติดขีปนาวุธขนาดเล็กของกองทัพรัสเซีย ชื่อว่าเรืออีวานโนเวตก็เคยถูกกองทัพยูเครนใช้เรือโดรนแบบผิวน้ำเข้าโจมตีและจมลงเช่นกันครับ ถือว่ากองทัพยูเครนทำผลงานได้ดีเลย สามารถจมเรือขนาดใหญ่ของกองทัพรัสเซียต้อนรับวันวาเลนไทน์ไปเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเรามาดูการรบกันในพื้นที่ของอาฟดีอิฟกากันต่อเลยนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้กองทัพยูเครนก็ยังคงสามารถทำการตั้งรับอยู่ภายในเมืองนี้ได้ ถึงแม้ว่ากองทัพรัสเซียนั้นจะสามารถรุกเข้ามาประชิดเส้นทางส่งกำลังบำรุงของกองทัพยูเครนได้แล้วก็ตามนะครับ อย่างไรก็ตามก็มีรายงานว่ากองทัพยูเครนนั้นได้เสริมกำลังเข้ามาในเมืองนี้ และมีการใช้งานอากาศยานทำการรบในเมืองนี้แล้วครับ อันนี้เราก็คงต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าทางการของยูเครนจะสามารถยันกองทัพรัสเซียได้หรือไม่ เพราะว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารนั้นก็ได้ออกมาให้ความคิดเห็นแบ่งออกเป็นสองฝักสองฝ่ายนะครับ ฝ่ายหนึ่งก็ได้กล่าวว่ากองทัพยูเครนน่าที่จะต้านทานกองทัพรัสเซียเอาไว้ได้ไม่นานแล้วนะครับ เพราะว่าทางด้านหน้าและทางด้านใต้ก็ถูกรุกเข้ามาประชิดเส้นทางส่งกำลังบำรุงเช่นกัน หากว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่กองทัพยูเครนนั้นไม่สามารถส่งกำลังบำรุงเข้ามาเพิ่มเติมได้ พวกเขาอาจจะต้องละทิ้งเมืองอัฟดีอิฟกาไปครับ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็มองว่าถึงแม้กองทัพรัสเซียจะมีความคืบหน้าก็จริง แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความสูญเสียมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นกำลังพลทหารราบ รถถังยานเกราะ และหากทางการของยูเครนสามารถทำการต่อสู้ในเมืองนี้ ยื้อไปได้อีกหนึ่งเดือน ก็จะเป็นผลดีกับกองทัพยูเครน เพราะว่าอัตราการสูญเสียของกองทัพรัสเซียนั้นมีสูงกว่ากองทัพยูเครนมาก ถึงแม้ว่าถนนเส้นหลักอาจจะถูกคุกคามแล้ว แต่ว่าก็ยังมีถนนเส้นรองที่ยังคงสามารถส่งกำลังบำรุงเข้ามาได้ หากว่ากองทัพยูเครนสามารถส่งกำลังเข้ามาเพิ่มได้เรื่อยๆ กองทัพรัสเซียนั้นก็จะไม่สามารถยึดเมืองนี้ไปได้อย่างง่ายดายครับ สำหรับเมืองอัฟดีอิฟกาถือว่าเป็นเมืองที่มีความสำคัญกับรัสเซียมาก กองทัพรัสเซียนั้นต้องการยึดเมืองนี้ให้ได้ เพราะว่าหากยึดได้ก็จะทำให้แนวหน้าของเมืองโดเนตนั้นอยู่ห่างจากแนวหน้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ซึ่งเรื่องนี้มันสำคัญนะครับ เพราะว่าโดเนตนั้นมันก็เป็นศูนย์กลางการปกครองนั่นเอง นอกจากนี้เหตุผลสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็มีเหตุผลทางการเมือง เพราะว่ารัสเซียเองก็จะมีการเลือกตั้งภายในปีนี้หากว่าปูตินสามารถยึดอัฟดีอิฟกาได้ คะแนนนิยมของเขาก็จะเพิ่มสูงตามขึ้นไปด้วยครับ ดังนั้นเรื่องนี้เราก็คงต้องจับตากันดูดีๆว่าทางกองทัพยูเครนจะเอาอย่างไรต่อไปนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราดูจากภาพรวมแล้ว แอดมินคิดว่ายูเครนจะไม่ปล่อยเมืองนี้ไปอย่างง่ายๆแน่นอนครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ทหารราบก็เสียชีวิตไป หนึ่งพันเก้าสิบ นาย รถถัง แปด คัน ยานเกราะ ยี่สิบเจ็ด คัน รถขนส่งทางการทหาร ยี่สิบสี่ คัน ปืนใหญ่สนาม สิบเก้า กระบอก โดรน สามสิบ ลำ ระบบป้องกันภัยทางอากาศอีกหนึ่งระบบ ถือว่าวันนี้กองทัพรัสเซียสูญเสียทหารราบไปมากเลยครับ และอีกไม่นานก็คงจะครบ สี่แสน นาย ซึ่งตอนนี้ก็เหลือประมาณ สามพัน นาย ก็จะครบ สี่แสน นายแล้วล่ะครับ เอาล่ะครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเรามาดูข่าวแปลกๆกันบ้างนะครับโดยทางการของรัสเซียนั้นได้บุกเข้าค้นบริษัทเอกชนของรัสเซียเกี่ยวกับเครื่องบินนะครับโดยมีข่าวว่าได้มีเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ แปด จำนวนสามลำและเครื่องบินขนส่งแบบ อิล เจ็ดสิบหก หนึ่งลำได้เข้าไปประจำการในกองทัพยูเครนซะอย่างนั้นครับทั้งนี้ก็คาดว่าทางการของยูเครนได้ใช้ประเทศที่สามในการเข้าไปสั่งซื้ออากาศยานดังกล่าวนะครับหลังจากนั้นจึงนำมาเข้าประจำการในกองทัพของตนเองอันนี้ก็ถือว่าทางการของยูเครนแสบใช้ได้เลยล่ะครับ ส่วนข่าวต่อมานะครับคุณผู้ชมทางการของยูเครนนั้นสามารถทำลายรถถังแบบ ที เก้าสิบ เอส ของกองทัพรัสเซียได้ครับคาดว่ารถถังคันดังกล่าวนั้นน่าจะถูกทิ้งร้างเนื่องมาจากว่าอาจจะแล่นไปทับกลับระเบิดหรือว่าถูกปืนใหญ่สนามของทางยูเครนยิงโจมตีจนทำให้รถถังคันดังกล่าวนั้นไม่สามารถเคลื่อนที่ต่อไปข้างหน้าได้ครับกองทัพยูเครนจึงได้ใช้โดรนเข้ามาโจมตีซ้ำเพื่อที่จะไม่ให้กองทัพรัสเซียสามารถนำรถถังคันดังกล่าวกลับไปซ่อมแซมและนำกลับมาใช้งานใหม่นั่นเองครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมหากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ